สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนมาเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมทหารเนาะอันนี้เป็นข้อสอบทบปีห้าสิบเจ็ดเนาะทบปีห้าสิบเจ็ด โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันก่อนครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปลุยกันเนี่ยเดี๋ยวฝากนิดนึงละกันสำหรับคนที่อยากจะติวเข้มติวคอร์สเตรียมทหารออนไลน์เนี่ยปีหกสิบห้าขึ้นไปนะก็คือตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็มีคอร์สนี้ครับเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพสอนโดยพี่เองแล้วก็คอร์สนี้ก็จะ มีทั้งม.ต้นทั้งม.ปลายแล้วก็ตะลุยโจทย์จบในคอร์สเดียวเลยใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับผมสำหรับน้องๆหรือว่าผู้ปกครองที่เห็นคอร์สนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อไปด้วยเนาะเพราะว่าคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่พี่รวบรวมไปแล้วแล้วก็น่าจะ ทำคอร์สนี้แหละคอร์สเดียวแล้วก็คอร์สอื่นๆก็คงจะไม่ได้ทำเพิ่มแล้วแหละเนาะก็ลองดูเป็นแนวทางครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองดูได้เลยครับผมโอเคมาลุยกันต่อครับสำหรับน้องๆที่ไม่มีกฎกำลังที่กวดวิชาก็ติดตามช่อง YouTube พี่ไว้แล้วกันก็จะค่อยๆทยอยเอาข้อสอบมาทะลงมาลงให้แล้วกันเนาะมาดูกัน ข้อนี้ครับ ทบปีห้าสิบเจ็ดข้อห้าสิบเจ็ดเนาะบอกว่ายังมียังมีรอยอะไรพวกนี้อยู่เลยเนาะก็ไม่เป็นไรหรอกก็พี่สรรหามาให้รวบรวมมาให้แล้วอ่ะมาดูกัน เขาบอกว่าจากรูปเนี่ยครับรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะหกเหลี่ยมตรงนี้เนาะ อือหือ ถ้ารูปวงกลมเนี่ยพื้นที่เท่ากับพายแล้วส่วนที่แรเงาแรเงาก็คือไอ้ด้านนอกเนี่ย มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรมากครับไอ้หลักการแรเงาเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นครับพื้นที่แรเงา ก็ต้องเท่ากับทั้งหมดลบไม่แรเงาถูกป่ะทั้งหมดก็คือรูปหกเหลี่ยม ลบไม่แรเงาไม่แรเงาก็คือไอ้ตรงกลางถูกไหมก็คือลบวงกลมทิ้งไปเท่านั้นเองหลักการก็คือมีแค่เนี้ย โอเค งานของเราก็คือเราก็ต้องดูครับโจทย์บอกว่าให้พื้นที่อะไรมานะโจทย์ให้พื้นที่วงกลมมาอ่าวงกลม วงกลมมีพื้นที่เท่ากับสูตรคือ พาย r กำลังสองถูกปะ โอเคแต่โจทย์บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เท่ากับ พาย อ่ะพื้นที่เท่ากับ พาย พี่ก็จับเท่ากับ พาย ไปเลย พายกับ พาย ก็เจ้ากันเพราะฉะนั้น r กำลังสองก็เท่ากับหนึ่ง r มันก็เลยเป็นหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม ปึ๊บ ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะอ่ะพี่ให้เป็นจุดศูนย์กลางสมมุติว่าพี่ลากเล่นๆครับ ตัวนี้ลากไป ตัวนี้ลากไปน้องเห็นไหมว่ามันจะเกิดรูปอะไรครับรูปสามเหลี่ยมปะ รูปสามเหลี่ยมเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เกิดรูปสามเหลี่ยมโจทย์บอกว่าดูครับรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าสามเหลี่ยมมันก็เป็นไงครับสามเหลี่ยมด้านเท่าหก เหมือนกันถูกปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าเส้นรอบวงเนี่ยอ่าจุด ตัวนี้ครับวงกลมมันคือสามร้อยหกสิบองศาถูกปะแบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแสดงว่าไอ้มุมที่ยอดตรงนี้มันก็คือหกสิบองศา หกสิบ องศา แล้วตัวนี้ก็ยัง หกสิบ แล้วก็ หกสิบ มันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง อันนี้โอเคไหม เคลียร์ป่ะ โจทย์บอกว่าตรงนี้ครับ รัศมีมันคือหนึ่ง อันนี้คือที่เราหามาได้ถูกป่ะ รัศมีตัวนี้คือหนึ่ง สมมุติครับพี่เบิร์ดลากจริงๆมันต้องเหมือนประยุกต์นิดนึงเนาะ พี่ลากตัวนี้เข้ามา ปึ๊บ เชื่อมกัน มันอยู่ที่มันมันคิดไม่เยอะนะ แต่ว่ามันอยู่ที่มุมมองมากกว่า สมมุติครับตรงนี้มันหกสิบ พี่ลากตัดแบ่งครึ่งปุ๊บ มันก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสามสิบถูกปะ อืม เหลือสามสิบ แล้วตรงนี้เราจะได้เป็น เป็นรูปอะไรเนี่ย สามเหลี่ยมรูปนี้ เห็นไหมน้อง โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็คือคอสหกสิบถูกปะ เราก็จะได้เป็นคอสหกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง ถูกไหม หนึ่งส่วนสอง แสดงว่าไอ้ตรงนี้มันหนึ่ง ตรงนี้มันคือสอง ถูกปะ ตรงนี้ไปแล้วหนึ่ง แสดงว่าตรงนี้ก็อีกหนึ่งนั่นเอง เมื่อตรงนี้หนึ่งมันคือด้านนี้ไหม ด้านนี้ เพราะฉะนั้นด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้เท่ากันหมดเลย มันก็จะได้ไอ้ด้านหกเหลี่ยมเนี่ยมันยาวสองนั่นเอง โอเคไหม เก็ตเนาะ เก็ตเนาะ ด้านหกเหลี่ยมยาวสอง แสดงว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ย สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมรูปนี้คืออะไรครับ มันก็จะได้เป็น อ่า หกเหลี่ยมมันคือสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรูปถูกป่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่เอามาเขียนตรงนี้ครับ หกเหลี่ยม เท่ากับหกคูณ ไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไรครับ รูทสามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองจำได้เนาะ พี่ไม่เขียนสูตรแล้วกันเนาะ น้องที่จะไปสอบต้องได้แล้ว รูทสามส่วนสี่คูณด้วยด้านกำลังสอง ด้านมันคือสองกับสองแบบนี้ สองคูณสองเป็นสี่ตัดตรงนี้ครับ มันจะได้หกรูทสาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ย มันก็คือหกเหลี่ยมคือหก เอ่อ รูทสามเนาะ ลบพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมก็คือพายครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หกรูทสามลบพายนั่นเอง <coughs> โอเค หกรูทสามลบพายเราก็เลยตอบข้อสองครับผม โอเคเนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับพื้นที่แรเงาก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรสบายๆครับผม ก็ฝึกฝนเนาะ ฝึกฝนใครที่เตรียมตัวสอบก็ลองดูครับ อ่า ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ใครที่สนใจคอร์สติวก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับผม โอเค คลิปนี้เอาข้อสอบปี ห้าสิบเจ็ด มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ